안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตกันนะครับกับเรื่องของ HAECHAN จาก เอ็น ซี ที นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย HAECHAN เนี่ยได้ถูกออกมาพูดถึงนะครับ มีการออกมาพูดถึงกันทั้งจากสื่อด้วยแล้วก็จากแฟนๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของข่าว HAECHAN ถูกพบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับในคลิปเบื้องหลังการฝึกซ้อมนั่นเอง เมื่อมีคลิปออกมามีคนสังเกตเห็นนะครับ ก็เกิดการตั้งกระทู้แล้วก็พูดถึงกัน โดยชาวคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าทำไมเนี่ยคนดังนะครับถึงมักชอบสูบบุหรี่ภายในอาคาร หรือว่าในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆ บางคนก็บอกว่ามั่นใจเลยว่าสิ่งที่อยู่ในมือของ HAECHAN นั้นคือบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆ มันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสูบบุหรี่ก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าถ้าหากสูบให้ถูกที่แล้วก็ถูกต้องตามกฎระเบียบที่ถูกตั้งกันไว้เนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรเลย แต่ทำไมถึงเลือกที่จะสูบในอาคาร ถ้าทำตามกฎที่ตั้งไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หลายคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าเป็นคนดังแล้วสูบบุหรี่แบบนี้ได้หรอ เป็นคนดังจะทำนอกเหนือจากกฎแบบนี้ได้เลยหรอ แล้วคนอื่นๆที่ซ้อมอยู่ล่ะ เขาจะยังไงถ้าหากเขาไม่ได้เป็นคนที่สูบบุหรี่แบบนี้ด้วย แล้วก็มีคนที่ออกมาปกป้อง HAECHAN เหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกว่าต่อให้เขาจะสูบภายในอาคารหรือสูบในที่ที่ถูกต้องตามกฎระเบียบมันก็ถูกโจมตีอยู่ดี บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูเหมือนจะไม่มีควันอะไรออกมา จะไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่า มากมายหลากหลายคอมเมนต์นะครับ มีทั้งโจมตี มีทั้งวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็มีทั้งออกมาปกป้องตัว HAECHAN กัน หลังจากเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาทางค่ายนะครับ เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการออกมาแถลงการขอโทษนะครับในเรื่องของประเด็นนี้ โดยทางค่ายเนี่ยได้บอกว่าเราขอยืนยัน HAECHAN นั้นได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าในอาคารในคลิปซ้อมหรือว่าในวิดีโอนี้ และได้บอกต่อว่าทาง HAECHAN นั้นตั้งใจที่จะจ่ายค่าปรับตามกำหนดให้ถูกต้องทุกอย่างไม่มีการนิ่งเฉยจากเรื่องที่เกิดขึ้น และก็ได้บอกต่อว่าขอโทษจริงๆที่ทำให้หลายคนนั้นเป็นกังวลจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ขาดความรับผิดชอบ เราจะให้ความสนใจในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวหรือว่าเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตต่อไป หลังจากมีการแถลงการขอโทษนะครับจากทางค่ายเองเนี่ยแฟนๆบางส่วนก็อยากให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้น ถ้าหากอะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด อะไรที่ถูกก็ว่าไปตามถูก สิ่งไหนที่ทำแล้วไม่ดี ปรับปรุงแก้ไข และก็ยังมีชาวเน็ตของเกาหลีใต้นะครับที่ออกมาบอกว่าถ้าหากเขารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ดีและทำตามทุกอย่างทั้งชดใช้ค่าเสียหายหรือว่าจ่ายค่าปรับไปรวมไปถึงปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นก็พร้อมที่จะสนับสนุนต่อไป การสูบบุหรี่ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อยากให้ทำตามกฎที่ตั้งกันไว้เพื่อคนรอบข้างแล้วก็เพื่อสังคมนั่นเองนะครับ แม่เกาก็มีทั้ง ออกมาแสดงความขอบคุณแล้วก็ให้อภัยนะครับหลังจากที่มีการ take action กับเรื่องนี้ ก็เลยจบประเด็นไปแบบไม่ถูกโจมตีแบบไม่มีดราม่าที่รุนแรงมาก และหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ใช่แฟนคลับด้วยก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการปรับปรุงและแก้ไข เพราะว่า HAECHAN เนี่ยรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและก็ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้กับ HAECHAN เอ็น ซี ที นั่นเอง เรื่องนี้ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง